นิดนึงนะคะ อย่าชักเท้าออกนะ อีกนิดนึงค่ะ ขอตัดหน่อยนิดนึงนะคะ 10% เสร็จแล้วค่ะ ปวดข้างนี้ใช่ไหมคะตอนวิ่ง
ใช่ค่ะ
น่าจะปวดอยู่จ้ะ อ่ะ หายใจเข้าลึกๆ พร้อมแล้วบอกนะคะ ช่างไม่รีบ
ค่ะ
พร้อมแล้ว โอ้ แสดงว่ามาด้วยความอึดอัด <laughs> ออกไปสักทีเถอะ <laughs> เหมือนแม่พูดเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ยังไงก็ได้ขอให้มันออก อ่ะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ เจ็บนิดนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม เหนียวมาก เรียบร้อยแล้วค่ะ เก่งมากค่ะ